แม่งโคตรเวอร์อะดึงเชือกนะ ซุกรองเท้าไว้ได้นะ ขั้นตอนในการเก็บไม่ยากนะครับ นี่คือความกว้าง แต่ว่าขนาดเนี่ยมันมีขนาดโคตรใหญ่ ใช้พัดลมตัวเดียวในเต็นท์เนี่ยสบายๆนะ สวัสดีครับ ผมปุ๊บปั๊บนะครับจาก Nature Trip Channel EP นี้ครับปั๊บจะมารีวิวเต็นท์ของแบรนด์ decathlon นะครับ เต็นท์ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Second Easy นะครับ ซึ่งเต็นท์ตัวนี้ใช้เวลาในการกางแค่ 2 วินาทีเท่านั้น แม่งโคตรเวอร์แม่งทำได้จริงหรือเปล่านะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ ราคาค่าตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ ในมุมมองของปั๊บนะแบรนด์ decathlon เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะ แล้วสินค้าและบริการของเขาเนี่ยดีมีคุณภาพเขามีช็อปเนี่ยทั่วประเทศแล้วนะ แล้วพนักงานแต่ละคนเนี่ยเขาก็แนะนำดีด้วยนะครับ เวลาที่เราไปซื้อของจากเขาที่ช็อปเนี่ย เดี๋ยวไปดูในส่วนของวิธีในการกางกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามัน2วิจริงไหมนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะกางเต็นท์นะครับปั๊บอยากจะแนะนำไว้เลยนะสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับ ปู groundsheet เถอะครับ groundsheet เนี่ยประโยชน์ของมันนะจะช่วยปกป้องเต็นท์ของเรานะครับจากพวกหินนี่ครับเนี่ยไอ้พวกหินตามพื้นพวกนี้นะถ้าเกิดเราไม่ปู groundsheet ไว้เนี่ยมันจะโดนกับเนื้อเต็นท์ของเราตรงๆนะแล้วมันมีโอกาสที่จะทำให้เต็นท์ของเราเนี่ยเป็นรูขาดแล้วบางพื้นที่เนี่ยมดเยอะใช่ป่ะมดเนี่ยบางทีเนี่ยมันสามารถเจาะทะลุเต็นท์ได้เลยนะครับการที่เราปู groundsheet ไว้เนี่ยมันจะช่วย protect เต็นท์ของเราได้ในระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ปูครับตัวเนี้ย Decathlon 350 บาทกางไว้ก่อนนะครับนี่ปั๊บจะกางเลยนะ ขนาดของเต็นท์ตัวนี้นะเวลาที่เรากาง groundsheet ของ decathlon เนี่ยมันต้องพับ groundsheet นิดนึงนะครับ นี่มันจะพับมาประมาณนี้นะ พับมาประมาณหมุดหนึ่งนะเนี่ยมันจะพอดีกับ เต็นท์ของเราเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือขนาดที่พอดีกับเต็นท์ของเราทีนี้เราก็แกะเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นตะเข็บแบบนี้นะครับ ล็อกมา นี่เราปลดล็อกเลยนะปึ๊บ ทีนี้ นี่ครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ ด้านในเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีสมอบกนะ ติดมาให้เรานะครับนี่สมอบกแล้วก็ เนี่ยครับข้อดีของเต็นท์ decathlon นะคือทุกสินค้าของ decathlon เนี่ยมันจะอธิบายวิธีการใช้ครับทำให้เราไม่งงนะ คือตอนที่เราไปซื้ออ่ะพนักงานเขาก็อธิบายดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราลืมเนี่ยเขาจะอธิบายวิธีการกางนะครับแล้วก็การเก็บไว้ให้เลยนะครับในตัวเต็นท์เนี่ยอย่างดีเลยนะครับง่ายครับ ทีนี้มันจะมีตะเข็บตรงนี้นะครับเราปลดล็อกได้เลย ปึ๊บโอเคทีนี้ตัวเต็นท์ของมันก็จะมาเป็นรูปแบบนี้นะ ด้านในไม่มีอะไรนะ มีแค่นี้จริงๆเลย ทีนี้วิธีการกางนะครับเรา เอาด้านตูดเต็นท์นะเนื้อผ้าใบของเต็นท์เนี่ย ตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีตรงนี้นะ เรากางครับ แล้วเราดึงเชือกนะ นี่ ปึ๊บด้านหนึ่งแล้วก็มาดึงอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่มาดึงอีกด้านหนึ่งนะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยเสร็จไหม2 วินะครับเดี๋ยวปั๊บจะตั้งให้มันตรงๆก่อนนะครับหลังจากที่เรากางแล้วนะครับเราก็ยึดสมอบกนะ เดี๋ยวปั๊บจะเริ่มตอกสมอบกเลยนะครับมุมเต็นท์4มุมเนี่ยเขาจะมีเชือกแดงๆนะครับไว้ให้เราตอกสมอบกนะเราก็ นี่ครับ ตอกไปได้เลย ใช้ทั้งหมด4ตัวนะ ทีนี้ครับบริเวณด้านหน้าเต็นท์นะมันจะมีไอตัวแดงๆตรงนี้ครับให้เราตอกสมอบกนะครับเต็นท์เนี่ยมันจะกางได้ตึงมากขึ้นและบริเวณด้านในของที่เราตอกสมอบกมาเนี่ยมันสามารถตั้งรองเท้าได้นะไม่ให้รองเท้าเราเปียกเวลาที่ฝนตกนะครับเดี๋ยวผมจะตอกให้ดู โอเคจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูด้านในเต็นท์กันครับนี่ เปิดซิปได้เลยนะ นี่ครับ ตรงนี้เราสามารถม้วนได้นะ นี่ครับ นี่พอเวลาเราม้วนแล้วเนี่ยมันจะมี ตัวล็อกนะ แบบนี้เกี่ยวตัวล็อกไว้โอเคมันสามารถที่จะเปิดได้ เปิดซิปเข้าไปเลย นี่ บริเวณตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะซุกรองเท้าไว้ได้นะ แล้วปิดเต็นท์เวลาฝนตกเนี่ยรองเท้าเราเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะนะ มาดูด้านในกันนะครับ ตรงนี้เราสามารถม้วนๆได้นะ แล้วก็ยัด ตรงนี้มันจะได้แบบ ไม่เกะกะ มาดูด้านในกันนะครับ นี่คือ ภายในของเต็นท์ Second 2 วินะ Second Easy 2 วินี่ครับมาเริ่มจาก ตรงหัวนอนกันก่อน ตรงหัวนอนนี้เก็บของได้นะครับ นาฬิกากุญแจรถ เงินกระเป๋าตังค์เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีทั้งหัวนอนแล้วก็ ทางปลายหัวนอนนะนี่ปลายหัวนอนจะอยู่ทางด้านนี้ นี่ครับนี่เก็บได้เหมือนกัน บริเวณทั้งสองข้างนะครับส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นรูระบายอากาศนะเต็นท์ตัวนี้ปั๊บใช้แล้วมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ด้านบนนะครับมันจะมีเชือกไว้นะครับขึง นี่ครับเชือกตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแขวนผ้าเปียกได้นะเวลาที่เราแบบไปเล่นน้ำนะแล้วตัวเลอะหรือว่าอะไรพวกนี้แขวนผ้าเช็ดตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะมีตะขอนะตะขอตรงนี้เนี่ย เอาไว้แขวน ไฟของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยการนอนนะครับนอนได้2คนนะเต็นท์ตัวเนี้ย นี่เดี๋ยวนอนให้ดู นี่ครับ นี่คือความกว้าง จริงๆอ่ะ3คนนะถ้าไม่คิดอะไรมากนะ3คนก็นอนได้นะครับเต็นท์ตัวเนี้ย นี่ ปั๊บอ่ะใช้ที่นอนเป่าลมนะครับแบบพกพาของปั๊บเนี่ย เอามาสูบลมแล้วก็เอามาไว้ในนี้นะสามารถตั้งได้พอดีเลยครึ่งหนึ่งนะเป็นที่นอนเป่าลมแบบคนเดียวเนี่ยครึ่งเต็นท์เนี่ยสบายครับแล้วก็ บริเวณทางด้านข้างเนี่ยเราก็ไว้ตั้งของนะคนเดียวก็สบายๆนะครับ2คนก็เอาอยู่นะ นี่คือเจ้าตัวเต็นท์2วินะครับ ขั้นตอนในการเก็บเต็นท์ตัวนี้นะไม่ยากนะครับ ขั้นแรกเลยนะให้เรารูดซิปทุกด้านของเต็นท์นะครับให้สนิทเลยนะหลังจากที่เรารูดเต็นท์เสร็จแล้วเนี่ยเรากดตรงนี้ครับเนี่ย มันจะมีสลักนะตอนที่เราแบบกางเนี่ยเราดึงออกมาใช่ป่ะทีนี้วิธีการเก็บเราก็แค่กดลงไปนะ หนึ่งด้านนะแล้วก็ไปด้านที่สอง นี่ครับนี่ด้านที่สองนะกดลงไปเลย เนี่ยเรียบร้อยและทีนี้นะทริคอย่างหนึ่งมันจะมีแกนนะแกนที่มันกลางซ้าย กับขวานะขอยึดตัวนี้ไปจุดศูนย์กลางก็ได้นะครับเนี่ยยึดตรงนี้ ทางสองด้านนะเรารวบเลย แบบนี้นะหนึ่งด้าน แล้วก็ไปรวบอีกด้านหนึ่ง นี่ครับ นี่ รวบอีกด้านหนึ่งนะ แล้วก็รวบทุกอย่าง เข้าด้วยกันแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็โกยพับมาแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ รวบทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็นอนมันลงไปก็ได้ แล้วก็ม้วน อันนี้เป็นถุงเต็นท์นะ พอเราม้วนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยัดไปเลย แล้วก็ดึงเชือกนี้นะครับ นี่พอดึงเชือกนี้เสร็จแล้วนะเราก็เอาผ้าตรงนี้ปิด เรียบร้อยครับ พร้อมกลับนะการเก็บเต็นท์เนี่ยโคตรง่าย เรียบร้อยกลับได้ ความรู้สึกหลังจากที่ปั๊บได้ใช้งานในตัวเต็นท์2วินะสิ่งหนึ่งเลยที่ปั๊บรู้สึกได้นะคือเต็นท์เนี่ยมันกางเร็วก็จริงใช้เวลา2วิในการกางแต่ว่าขนาดเนี่ยมันมีขนาดโคตรใหญ่คือมันใหญ่มากจริงๆนะถ้าเกิดไปเทียบกับเต็นท์ตัวอื่นเนี่ยแล้วปั๊บคิดว่าถ้าเกิดผู้หญิงถือเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่ามันหนักไปนะส่วนตัวว่าเป็นผู้ชายก็ยังรู้สึกเลยว่าขนาดของเต็นท์เนี่ยตอนที่มันพับเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนที่จะพกพาไปเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แต่เรื่องของความเร็วในการกางนะมันไวจริงๆคือมัน2วิจริงๆนะตอนเก็บเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับตอนเก็บเนี่ยเราก็แค่กดไอตัวที่เราดึงขึ้นลงไปเท่านั้นแล้วก็ รวบเก็บ ก็เรียบร้อยแล้วนะตอนเก็บเนี่ยมันไม่ได้ยากนะส่วนตัวปั๊บว่ามันติดอย่างเดียวก็คือตรงขนาดที่มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่ในส่วนของการใช้งานเนี่ยถามว่าเต็นท์ตัวนี้ร้อนไหมตอนที่ใช้งานจริงๆนะครับปั๊บปิดสนิทเลยนะปิดสนิทแบบมิดชิดเลยนะครับไม่ร้อนนะใช้พัดลมตัวเดียวในเต็นท์เนี่ย สบายๆนะ พัดลมตัวเดียวเอาอยู่นะ แล้วตอนดึกๆเนี่ยเริ่มหนาวแล้ว มันไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็โอเค ติดอย่างเดียวแค่ขนาดนะครับ ค่าตัวของเต็นท์ตัวนี้ก็ 3,200 บาท ถ้าเพื่อนๆชอบเต็นท์ตัวนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ decathlon นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปั๊บด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับปั๊บได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ